ชีวิตจริงของเซลล์ขายรถเป็นไงดูเมื่อเซลล์กำลังลงจองให้ลูกค้า เมื่อไฟแนนซ์ไม่ผ่านต้องทำคืนจองให้ลูกค้า
Every night in my dreams I see you.
เมื่อลูกค้าขอยกเลิกจอง อาการเซลล์เก่า
มันรอมันตรงมันจะประปงระทมหรือไทยมันอ่อน
อาการเซลล์ใหม่ เมื่อเดือนนี้มียอด ห้าสิบ คัน หัวหน้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้เก็บมันเพี้ยนเว้ย
เมื่อเดือนนี้ไม่มียอดเลย
เกตมันไปไหนวะแม่งเดือนนี้ยอดก็ไม่มีจองก็ไม่มี ทำอะไรอยู่วะ
เอ้า หัวหน้าไปไหนวะ
พวกเสี่ยวเซียนวันนี้คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
พรุ่งนี้พักนะไม่ต้องมาทำงาน ใครสนใจรถมือสองติดต่อ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ จัดให้